สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมเบิร์ดบอลสเต็ปกันเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พิเศษสุดๆสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่อยากได้ตัวทีเด็ดฟุตบอลแบบฟรีๆแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับการันตีทุกตัวกินทุกบิลก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ด8899 หรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับเรามาดูสรุปผลงานในกลุ่ม VIP เมื่อคืนที่ผมได้ลงไว้ให้กันก่อนนะครับสำหรับบิลที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลคลับกระชับมิตรนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง Holding IF นะครับจะเจอกับทางด้าน CD มาฟานะครับคู่นี้นะครับบิลที่ผมกดไปนะครับผมกดไปที่ต่ำเต็มเวลานะครับที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับจบ90 นาทีนะครับก็เสมอกันไปที่สกอร์ 1-1 นะครับสำหรับบิลนี้นะครับเราก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังกดเองแล้วยังเสียนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาในกลุ่มของเรากันได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับกลุ่มของเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาแล้วได้มากกว่าเสียนะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ด8899 หรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเบิร์ดก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ฟังกัน3คู่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่ทำทุนทำกำไรให้กับพี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับโดยคู่ที่เราจะหยิบยกกันมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับกับฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นงานพบกันระหว่างซาร์พสบอร์ก08นะครับจะเจอกับทางด้านโรเซนบอร์กนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็จะเป็นดันดาร์กนะครับจะเจอกับทางด้านดร็อกเฮด้านะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซาเทียเดวอนกาเวนะครับจะเจอกับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับก็จะเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ทิปเปลิเกนนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างซาร์พสบอร์ก08นะครับจะเจอกับทางด้านโรเซนบอร์กนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นทางด้านซาร์พสบอร์ก08นะครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะมาได้3เสมอ1และแพ้ไป1นัดนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านซาร์พสบอร์กนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้1เสมอ2และแพ้ไป2นัดนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับซาร์พสบอร์ก08นะครับแข่ง13นัดชนะ4เสมอ1แพ้8ทำประตูได้17เสีย28มีอยู่13คะแนนอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับส่วนทางด้านโรเซนบอร์กนะครับแข่ง13นัดเหมือนกันนะครับก็ชนะ5เสมอ2แพ้6ทำประตูได้19เสีย23มีอยู่17คะแนนอยู่อันดับที่8ของตารางนะครับเรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านซาร์พสบอร์ก08 กันก่อนนะครับชนะฮาวเกซุน 2-1 แพ้โบโดกิล 2-1 แพ้ทอนโซ 2-1 แพ้คริสเตียนซุน 3-1 แพ้สตอมกอสเซต 3-1 นะครับ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านชาร์ตบอก08นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 1 และแพ้ไป 4 นัดนะครับส่วนใครที่ลงทุนกับชาร์ตบอกในช่วง 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้ 1 เสีย 4 ส่วนสกอร์เกมสูงนะครับก็ทำเงินไปได้ 3 และเสียไป 1 เจ้า 1 นะครับเรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งโรเซนบอกกันบ้างนะครับชนะออสตาแกรม 2-1 แพ้ไวกิ้ง 4-2 เสมอเฟรดริกสตัด 1-1 ชนะคริสเตียนซุน 2-1 แพ้ทอนโซ่ 3-2 นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของทางด้านโรเซนบอกนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 2 และเสมอไป 3 นัดนะครับส่วนใครที่ลงทุนกับโรเซนบอกในช่วง 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปไม่ได้เลยสักนัดนะครับส่วนสกอร์เกมสูงนะครับก็ทำเงินไปได้ 2 เสีย 1 เจ้า 2 นะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับจะมีเพียงแค่ 1 คนเท่านั้นนะครับจะเป็นทางด้านนิกลักเซนเบิร์กนะครับส่วนนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งทีมเยือนนะครับก็จะมีเพียงแค่ 1 คนเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทางด้านโจนาธานออกัสตินสันนะครับสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับก็เปิดมาอยู่ที่เสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกราคาไหลล่วงหน้าอยู่ที่ 0.25 นะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับโดยถ้าทางด้านชาร์ตบอก08ชนะนะครับก็จะจ่ายอยู่ที่ 2.3 นะครับส่วนทางด้านโรเซนบอกนะครับถ้าชนะก็จะจ่ายอยู่ที่ 2.6 นะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ทางด้านชาร์ตบอก08นะครับดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าผลงานของทั้งคู่นะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับชาร์ตบอก08นะครับฟอร์มการเล่น 10 นัดทุกรายการนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 3 และแพ้ไปถึง 7 นัดเลยนะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านชาร์ตบอกนะครับพวกเขาก็บุกไปเฉือนเอาชนะทางด้านเฮาเกซุนมาได้ที่ 2-1 นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านชาร์ตบอก08นะครับ7 นัดทุกรายการนะครับพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านโรเซนบอกนะครับผลงานก็ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับ10 นัดทุกรายการนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 6 นัดนะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านโรเซนบอกนะครับก็ชนะออสเกแลนด์นะครับมาได้ที่ 2-1 นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็ทำได้ไม่ดีเลยนะครับ10 นัดทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 นัดเลยนะครับคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับส่วนตัวนะครับผมให้ไปทางด้านโรเซนบอกนะครับ คู่ที่2นะครับก็จะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างดันดาร์กนะครับจะเจอกับทางด้านดร็อกเฮด้านะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลา 1:45 นะครับสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับทั้ง2ทีมก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกันมาทีมละ2นัดนะครับแล้วก็มีเสมอกันไปด้วย1นัดนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านดันดาร์กนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3แพ้1เสมอ1นะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับดันดาร์กนะครับแข่ง23นัดชนะ4เสมอ7แพ้12ทำประตูได้13เสีย31มีอยู่19คะแนนอยู่อันดับที่9ของตารางนะครับ ส่วนทางด้านด็อกเฮด้านะครับแข่ง 23 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 12 ทำประตูได้ 22 เสีย 43 มีอยู่ 17 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับเรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งดันดาร์กกันก่อนนะครับ แพ้แชมล็อกโลเวอร์ 1-0 แพ้วอเตอร์ฟอร์ด 2-0 ชนะสลิโกโลเวอร์ 1-0 แพ้เชลบอล 1-0 ชนะเซนต์แพทริก 3-2 นะครับ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านดันดาร์กนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 2 แพ้ 1 และเสมอ 1 นะครับ ส่วนใครที่ลงทุนกับทางด้านดันดาร์กในช่วง 5 นัดที่ผ่านมานะครับ ก็ทำเงินไปได้ 3 เสีย 2 ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้ 1 และเสียไปถึง 4 นัดเลยนะครับ เรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งด็อกเฮด้ากันบ้างนะครับ เสมอเชฟบอล 1-1 แพ้เดลี่ซิตี้ 5-1 แพ้เซาทิลเดวอน 3-0 เสมอเซนต์แพทริก 0-0 แพ้สลิโกโลเวอร์ 2-1 นะครับ ส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของทางด้านด็อกเฮด้านะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปไม่ได้เลยสักนัดนะครับ ส่วนใครที่ลงทุนกับทางด้านด็อกเฮด้าในช่วง 5 นัดที่ผ่านมานะครับ ก็ทำเงินไปได้ 2 เสีย 3 ส่วนสกอร์เกมสูงนะครับ ก็ทำเงินไปได้ 3 และเสียไป 2 นัดนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับ นักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ก็จะมีแอนดรูบอยดีคีตคนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทางด้านเจมี่โกลเด้นนะครับ ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็จะมีทางด้านแกรี่ดีแกนแอรอนแมกนาลีสตีฟบาวานะครับสำหรับ rate ราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้อยู่ทางด้านดันดาร์กนะครับ ต่ออยู่ที่ 0.5 นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ราคาไหลล่วงหน้าอยู่ที่ 0.75 นะครับ rate 1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ทางด้านดันดาร์กนะครับดูดีกว่าค่อนข้างมากเลยนะครับโดยถ้าทางด้านดันดาร์กชนะนะครับจะจ่ายอยู่ที่ 1.8 ส่วนทางด้านด็อกเฮเดนนะครับถ้าชนะก็จะจ่ายอยู่ที่ 4.06 นะครับ rate 1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ทางด้านดันดาร์กนะครับดูดีกว่าทางด้านด็อกเฮเดนถึง 3 เท่าเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าผลงานของทั้งคู่นะครับไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับดันดาร์กนะครับฟอร์มการเล่น 10 นัดทุกรายการของพวกเขานะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 นัดเลยนะครับแล้วนัดล่าสุดของทางด้านดันดาร์กนะครับพวกเขาก็แพ้ให้กับทางด้านแชร์ล็อกโลเวอร์ไปที่ 1-0 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ9 นัดทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 3 เสมอ 5 และแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านด็อกเฮเดนนะครับฟอร์มการเล่น 10 นัดทุกรายการนะครับพวกเขาทำได้ไม่ดีเลยนะครับ10 นัดทุกรายการพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 3 และแพ้ไปถึง 6 นัดเลยนะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับพวกเขายิ่งทำได้ไม่ดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ10 นัดทุกรายการก็เก็บชัยชนะไปไม่ได้เลยสักนัดนะครับคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับส่วนตัวนะครับผมให้ไปทางด้านทีมต่อที่ดันดาร์กอยู่ที่ราคา 0.5 นะครับ คู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทางด้านเซาเทียเดวอนกาเวนะครับต้องเจอกับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลา 1:45 นะครับ สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นทางด้านเซาเทียเดวอนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะมาได้3และเสมอไป2นัดนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านเซาเทียเดวอนกาเวนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้4และแพ้ไป1นัดนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับเซาเทียเดวอนกาเวนะครับแข่ง22นัดนะครับชนะ8เสมอ7แพ้7ทำประตูได้18เสีย16มีอยู่31คะแนนอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับก็แข่งมากกว่าเซาเทียเดวอนกาเวไป1นัดนะครับแข่ง23นัดชนะ11เสมอ4แพ้8ทำประตูได้33เสีย25มีอยู่37คะแนนอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับเรามาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทางด้านเซาเทียเดวอนกาเวกันก่อนนะครับแพ้ลินฟิลด์ 1-0 เสมอโบฮีเมียน 1-1 แพ้เชฟบอล 2-0 ชนะด็อกเฮด้า 3-0 แพ้เดลี่ซิตี้ 2-0 นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านเซาเทียเดวอนกาเวนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2และเสมอ3นะครับส่วนใครที่ลงทุนกับทางด้านเซาเทียเดวอนกาเวในช่วง5นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้1เสีย4ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้1เสีย2เจ้า2นะครับเรามาดูผลงาน5นัดหลังสุดของทางฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดกันบ้างนะครับชนะเซนต์แพทริก 1-0 ชนะดันดาร์ก 2-0 ชนะเคอรี่ 2 แพ้เชลบอล 1-0 ชนะสลิโกโลเวอร์ 4-1 นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3และแพ้ไป2นัดนะครับส่วนใครที่ลงทุนกับวอเตอร์ฟอร์ดในช่วง5นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้3เสีย2ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้2และเสียไป3นัดนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับไม่มีการแจ้งรายชื่อเข้ามานะครับส่วนนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งทีมเยือนนะครับก็จะมีเพียงแค่1คนนะครับก็จะเป็นทางด้านอาซาโมอานะครับสำหรับเรราคาในวันนี้นะครับก็เปิดมาให้อยู่ทางด้านซาวจิลเดวอนกาเวนะครับต่ออยู่ที่ราคา 0.5 นะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคาไหลล่วงหน้าอยู่ที่ 0.25 นะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ทางด้านซาวจิลเดวอนกาเวนะครับดูดีกว่าทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดอยู่เล็กน้อยนะครับโดยถ้าทางด้านซาวจิลเดวอนกาเวชนะนะครับจะจ่ายอยู่ที่ 2.01 นะครับส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับถ้าชนะจะจ่ายอยู่ที่ 3.5 นะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้ทางด้านซาวจิลเดวอนกาเวดูดีกว่าแค่1เท่าเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าซาวจิลเดวอนกาเวนะครับฟอร์มการเล่น 10 นัดทุกรายการของพวกเขานะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้4เสมอ2และแพ้ไป4นะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็แพ้ให้กับทางด้านลิฟิล FC ไปได้ที่1-0นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ9นัดทุกรายการนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้3เสมอ4และแพ้ไป2นัดนะครับ ส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับฟอร์มการเล่น 10 นัดทุกรายการของพวกเขานะครับพวกเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 7 และแพ้ไป 3 นัดนะครับนัดล่าสุดของทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับก็เฉือนเอาชนะทางด้านเซนต์แพทริกแอตแลนติกไปได้นะครับที่สกอร์ 1-0 นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับ9นัดทุกรายการนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้ 5 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 นัดนะครับคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับส่วนตัวนะครับผมให้ลองไปทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดที่ราคา 0.5 นะครับเรามาสรุปผลงานของค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นซาร์พสบอร์ก08นะครับจะเจอกับทางด้านโรเซนบอร์กนะครับคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านโรเซนบอร์กนะครับส่วนคู่ที่2นะครับก็จะเป็นดันดาร์กนะครับจะเจอกับทางด้านดร็อกเฮด้านะครับคู่นี้นะครับผมก็ให้ไปทางด้านดันดาร์กนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นซาวจิลเดวอนกาเวนะครับจะเจอกับทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับคู่นี้นะครับผมก็ให้ไปทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับ ส่วนวิเคราะห์ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านใดที่ไม่อยากพลาดทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับกลุ่มของเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาแล้วได้มากกว่าเสียนะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ด8899หรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคู่อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ